สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเปิดไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์กับชาววันพฤหัสบดี คลิปนี้เป็นคลิปของคนมีคู่ มีคนรัก มีครอบครัวประจำเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ตอนตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ก็ไม่ได้ใช้ชื่อของผู้ใดผู้หนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐาน เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ อย่าลืมนะคะว่าคนวันพฤหัสเกิดร่วมกันบนโลกเราเป็นล้านล้านคน แต่ละคนก็จะมีในเรื่องของวุฒิภาวะนะคะแล้วเรื่องของคุณวุฒิก็แตกต่างกัน ปัจจัยแวดล้อมคนที่มีอิทธิพลต่อคุณก็ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็จะมีความหนักเบาแตกต่างกัน อย่านำคลิปนะคะ นี้ทั้งหมด ไปตัดสินใจว่าต้องเป็นคลิปของคุณ เรื่องราวต้องคุณตรงกับคุณ ยังไงก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะเราเรียนรู้ คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดร่วม กับคุณบนโลกนี้นะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหาดีกว่าเนาะ เอาละนะคะไพ่ ทั้งหมด ขออนุญาตนะคะ ข้ามไปไม่แนะนำไพ่เหมือนทุกคลิป เพราะว่ามันจะมี การแบ่งเป็นกรณีไป นะคะ เพราะว่านี่มันคือการอ่านไพ่แบบภาพรวม อย่าลืมนะคะ กรณีแรกของคนที่เป็นแฟนกัน นะคะ ยังไม่ได้ถึงขั้นจดทะเบียนสมรส ยังไม่ได้ถึงขั้นจัดงานวิวาห์ยังไม่ได้ถึงขั้น อยู่ร่วมกันชายคาเดียวกัน นะคะ ชาววันพฤหัสบดีค่ะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนฉลาด นะคะ คุณสามารถ ดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้แบบสูงสุด นะคะ แล้วคุณมองหาคนคนหนึ่งที่ คุณจะเลือกนะคะ มาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ มานานแสนนาน แล้วคนคนนี้เนี่ยคุณตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูง ก็คือสเปคสูง นะคะ สมมติว่าคุณตั้งไว้10แต่ที่ผ่านมาคุณเจอเนี่ยยังไม่เต็ม นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างใกล้เคียง แต่ในเมื่อณปัจจุบันคุณเจอคนที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์9นะคะ9ส่วน10 9ต่อ10 9 9 9อะไรก็ตามค่ะ แต่ว่าคือเป็นลักษณะของคนที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว แล้วคุณมองแล้วว่า คนคนนี้เนี่ย ถ้าคุณปล่อยเข้าไป นะคะ คุณอาจจะไม่สามารถเจอ คนที่เป็นลักษณะ ใกล้เคียงมากที่สุดแบบนี้ได้อีก นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนของการที่คุณใช้ ความคิดอย่างมาก นะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อจะนำความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นของคุณเนี่ย นะคะ ให้แน่นแฟ้น มากขึ้นหรือมากที่สุด ใครหลายๆคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะอาจจะลงมือกระทำบางอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่คุณตั้งใจหรือตั้งหวังไว้ นะคะนั่นก็คือการปูทางสู่การจดทะเบียนสมรสสู่งานวิวาห์นะคะสู่การเป็นครอบครัวที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ นะคะ ซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกๆนั่นเอง นะคะ แต่ทีนี้มองว่า มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่รวดเร็ว นะคะรวดเร็ว แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเองเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดแบบคุณ หรือยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะคิดแบบคุณ ต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะคะว่าอาจจะยัง แต่จริงๆตัวเขาเองก็รู้สึกว่า นะคะคุณเองก็เป็นคนที่เขาก็รอมาเหมือนกันคือในจุดนี้คิดเหมือนกัน นะคะ คุณเองก็เป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในสายตาเขาเช่นกัน คุณคือความสุขความผูกพันที่เขาได้รับ ในช่วงของการรู้จักกับคุณเนี่ย นะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะ ไปไหนจากคุณได้เหมือนกัน นะคะเพียงแต่ว่าเขาคนคนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะถูกผูกมัด เขานะคะยังรู้สึกอยากอิสระ อยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน นะคะเพราะฉะนั้นเป็นจุดที่คุณจะต้องมองกัน นะคะว่าการเร่งรัดมากเกินไป นะคะอาจจะส่งผล กดดันให้อีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณลองชะลอ นะคะชะลอลงนิดนึงนะคะแล้วก็ รอเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็โอเคเลย นะคะ justice ขึ้นกับสิ่งไม้เท้า นะคะเขาก็พร้อมนะคะที่ จะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเร่งเขามากเกินไปนี่ก็อาจจะเตลิดเปิดเปิงไปเลยก็ได้ นะคะต้องบอกเลยว่าเตลิดเปิดเปิงไปเลย ในส่วนของคนที่ เป็นครอบครัว กันแล้ว นะคะ ก็จะมองกรณีแรกนะคะกรณีของคนที่ เพิ่งผ่านปัญหา นะคะมา ต้องบอกเลยนะเพิ่งผ่านปัญหามา อาจจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะการเงินการงานระยะทางคนที่สาม รักสามเศร้า นะคะก็จะบอกว่า มองจากหน้าไพ่แล้วจะเห็นว่าเรื่องราวมันซาไปแล้วพลังงานมันเบาลงมากนะคะนั่นก็น่าจะหมายความว่า คนที่มีเรื่องราวของรักสามเศร้าเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะเลิกกันไปแล้ว นะคะเลิกกันไปแล้ว ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะแล้วก็ พลังงานของความคิดถึงความผูกพันก็มันก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ชาววันพฤหัสเองคุณก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปกับเขาเหมือนกันนะคะเข้าใจว่าคุณก็อยากสานสัมพันธ์ให้กลับมาเป็นครอบครัวโดยเร็วมากที่สุด นะคะแต่ในเรื่องของสภาพ จิตใจความรู้สึกของอีกฝั่งนึงเนี่ยนะคะเขาเองเขารู้นะคะว่าจะต้องทำอะไรยังไงที่ถูกต้อง เขารู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันต้องให้เวลา นะคะให้เวลาเขาค่อยเป็นค่อยไป นะคะ ไม่งั้นเนี่ยความรู้สึกเขาจะเปลี่ยนไปทันที นะคะ จากการเป็นครอบครัวก็จะกลายเป็นการผูกมัด เป็นการบังคับนะคะ ความสุขที่มีเนี่ย นะคะ มันจะเป็น อะไรที่ตรงกันข้ามกันหมดเลยในสายตาเขา นะคะคำว่าครอบครัวก็จะพลิกเปลี่ยน นะคะเปลี่ยนไปหมดเลยในความคิดของเขา นะคะ การอ่านไพ่นะคะก็จะบอกว่า ไม่อยากให้คุณนำไปวิตกกังวล นี่คือการชี้แนะนะคะแนะแนวทางให้คุณเตรียมใจพร้อมรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะคะแล้วสังเกตว่าพยายามจะ แนะนำนะคะให้อย่างเช่นใจเย็นนะคุณต้องใจเย็น แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าชาววันพฤหัสบดีทุกคนที่ได้มีโอกาสฟังคลิปนี้นะคะก็ ลองไปนำปฏิบัติใช้ดูนะคะเพราะว่าหนึ่งนะมันไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะ การชะลอความสัมพันธ์ การพยายามใจเย็นลง นะคะการพยายามอย่าเร่งความสัมพันธ์ นะคะไม่ว่าคุณเองจะแต่งงานเป็นครอบครัวแล้วก็ตาม นะคะ เอาง่ายๆนะคะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยแก้วที่มันร้าวถ้าอยู่ดีคุณรีบซ่อม นะคะใช้เวลาการซ่อมแบบรวดเร็ว นะคะมันอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม มันอาจจะไม่พร้อมที่จะใช้งานได้เหมือนเดิม นะคะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป นะคะช้าๆแต่มั่นคง จะดีกว่า นะคะ แต่ทีนี้ในกรณีสุดท้ายกรณีของคนที่ อยากจะเลิกราแยกทาง นะคะคือเป็นกรณีของคนที่ไม่เอาเลยไม่เอาแล้วจะไปข้างหน้าแล้วนะคะ จะไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะจะไม่หันหลังกลับไป นะคะต้องบอกเลยว่า ในเรื่องราวของกฎหมายที่คุณรอเซ็นใบหย่าอะไรก็ตาม นะคะอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ให้ความร่วมมือนะบอกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าหวังมากนะคะจะได้ไม่ผิดหวัง นะคะ เพราะว่า ไพ่มันขึ้นให้เห็นอย่างเงี้ย นะคะ ถึงคุณจะไม่แคร์ถึงคุณจะพยายามแบบอยากไปเรียนรู้โลกกว้างอยากไปแบบ แสวงหาสำรวจโลกกว้าง นะคะแบบปัจจุบันทันด่วนอย่างเงี้ยก็ตามนะคะในเรื่องราวกฎหมายก็จะวนให้คุณได้กลับมาพบมาเจอกันอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลูกก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่ทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านนะคะที่สร้างร่วมกันซื้อร่วมกันใช้ชื่อในการ ขอสินเชื่อร่วมกัน ยังไงนะคะมันก็จะทำให้คุณทั้งคู่นะคะไม่สามารถแยกออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ยังไงเองนะคะก็จะต้องวนกลับมาพบเจอกัน นะคะ สุดท้าย นะคะจักรวาลแนะนำอะไรพวกคุณทั้งหมด ได้ไพ่หมายเลข20นะคะง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ให้คุณหลับตาลองจินตนาการภาพนะคะ จินตนาการดูก่อน นะคะบางทีเราใช้ความคิดบ้าง ความคิดใน การสร้างภาพมากกว่าการคิดหาเหตุผล นะคะ เร่งรักเขามากเกินไปถ้าเขาไม่ชอบล่ะ นะคะถ้าเขาแซงออกหรือเขาปฏิเสธ เรื่องราวหลังจากนั้นจะเป็นยังไงให้คุณลองสร้างภาพจินตนาการด้วยตัวเอง นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่มีเรื่องราวรักสามเศร้าอย่างที่บอกไปให้คุณจินตนาการดู เช่นกัน นะคะ ให้มองเป็นสองภาพ ถ้าคุณทำอย่างนี้เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหนเราเชื่อว่าคุณต้องรู้จักเขาดีนะคะถ้าคุณทำแบบนี้เรื่องราวจะเป็นแบบไหน นะคะ แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่า สุดท้ายคุณควรจะทำอะไร นะคะเหมือนกันจินตนาการ2ช้อย2ตัวเลือกนะคะแล้วให้คุณเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุด นะคะแล้วก็กระทำออกหรือพูดหรือสื่อสาร ตามนั้นได้เลย นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเมษายนนะคะที่ยังไม่สามารถคลี่คลายได้นะคะก็จะสามารถคลี่คลายได้ในเดือนถัดไป ฝากด้วยนะคะสำหรับใครนะที่มี ความมุ่งมั่นนะคะอยากให้เรื่องราวชีวิตเราดีขึ้นอย่าลืมสวดมนต์ทำสมาธิหรือว่าทำบุญในรูปแบบไหนก็ได้นะคะที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขคุณอิ่มใจความสุขเริ่มที่จากตัวคุณพลังงานดีๆเริ่มจากตัวคุณ นะคะเมื่ออันนี้สงส์จากการทำบุญนะคะ ที่คุณทำด้วยของตัวคุณเองนะคะก็จะส่งผล ทำให้เรื่องราวชีวิตรักชีวิตครอบครัวการเงินการงานของคุณนะคะเปลี่ยนผันไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่าลืมฝากไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ